เรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐนะคะแม้ว่าเราเห็นตัวเลขแผ่วลงมาจากประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นจุดพีคอยู่ราวๆสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะหลายคนก็ค่อนข้างสบายใจโดยเฉพาะในมุมของนักลงทุนที่มองว่าอาจจะส่งผลบวกให้ธนาคารกลางสหรัฐใหม่ต้องใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดแล้วนะคะแต่เรื่องนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF กลับมองต่างค่ะโดยทางด้านของ IMF นะคะได้บอกว่าจริงๆแล้ว Fed หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐยังไม่ได้พ้นจากจุดอันตรายเลยนะคะยังไงดอกเบี้ยก็น่าจะต้องเป็นขาขึ้นต่อไปค่ะโดยทางด้านของ Gita Gopinath นะคะซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศให้สัมภาษณ์กับทาง Financial Times ค่ะบอกว่าเงินเฟ้อสหรัฐยังไม่ได้พ้นขีดอันตรายเลยแล้วก็ยังเร็วเกินไปด้วยซ้ำที่จะบอกว่า Fed เนี่ยประกาศชัยชนะในการต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นได้แล้วและเธอเองยังสนับสนุนให้ Fed เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในปีนี้นะคะแม้ว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆลดลงแล้วก็ตามโดยการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Fed นี้ก็เริ่มส่งผลต่อเงินเฟ้ออย่างมีนัยสำคัญ โกเบน่าบอกว่าถ้าคุณไปดูตัวชี้วัดในตลาดแรงงานแล้วก็องค์ประกอบของเงินเฟ้อนะคะจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังชัดเจนว่าสหรัฐยังไม่พ้นจุดอันตรายอย่างเช่นเงินเฟ้อของภาคบริการที่ยังสูงอยู่ซึ่งโกเบน่าเองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้หลังจากมีข้อมูลบ่งชี้นะคะว่าเงินเฟ้อทั้งในสหรัฐยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นอาจจะผ่านจุดสูงสุดมาเรียบร้อยแล้วหลังจากเราเห็นราคาพลังงานที่ลดลงจากระดับสูงสุดเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็มีต้นทุนสินค้าต่างๆนะคะอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแล้วก็ราคารถยนต์เนี่ยเริ่มลดลงเช่นกันโกปินาถบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ Fed ในการรักษานโยบายการเงินที่เข้มงวดจนกว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงอย่างชัดเจนและถาวรซึ่งเห็นได้จากค่าจ้างและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมอาหารหรือพลังงานค่ะ และแม้ว่าจะมีความกังวลในหมู่นักเศรษฐศาสตร์และการเมืองฝ่ายซ้ายบางคนนะคะว่า Fed เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยมากเกินไปแล้วแต่ว่าโกเปนาถมองต่างเธอบอกว่าเป็นเรื่องยากเลยนะคะที่จะบอกว่า Fed เนี่ยเข้มงวดมากเกินไปหรือเปล่าและยังสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ของ Fed ทำตาม dot plot ด้วยนะคะเพราะว่า dot plot จากการประชุมครั้งล่าสุดที่เราเห็นนะคะปลายทางหรือว่าตัว terminal rate ที่ดอกเบี้ยจะไปสูงสุดในรอบนี้น่าจะอยู่ที่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะอยู่ต่อเนื่องไปตลอดทั้งปีซึ่งเธอบอกว่าแนวทางนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ถูกต้องค่ะส่วนเศรษฐกิจจีนนะคะโกเปนาบอกว่าจะได้รับผลกระทบอย่างมากในระยะเวลาอันสั้นเพราะว่าตอนนี้ต้องรับมือกับจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลแล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นซก็เตือนด้วยนะคะว่าการชะลอตัวของจีนเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อการเติบโตทั่วโลกก็ได้แต่ก็มีความเป็นไปได้ค่ะที่เศรษฐกิจโลกนั้นจะฟื้นตัวปลายปีนี้ถ้าอุปสงค์ของจีนนั้นฟื้นตัวขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นะคะที่เรารายงานกันไปแล้วนะคะคริสตารีนา จอร์เจวาซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของทาง IMF นะคะบอกว่าเศรษฐกิจโลกหนึ่งในสามน่าจะได้รับผลกระทบจากภาวะถดถอยในปีนี้ ซึ่งก็เตรียมที่จะมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจในการประชุม World Economic Forum ในช่วงกลางค่อนปลายเดือนนี้ แต่โกปินาถเองก็บอกว่าเร็วเกินไปค่ะที่จะไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงตัวเลขในรายงานที่กำลังจะมีการประกาศออกมา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ